การฉีด Botox ของ rassapoomclinic แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรมาดูคุณอะตอมจะทำการฉีด Botox นะครับจะเห็นว่าเราจะทำการขอให้คนไข้ลองทำการแสดงสีหน้าและดูการทำงานของกล้ามเนื้อมัดต่างๆเพื่อเป็นการออกแบบใบหน้าจะเห็นว่าคิ้วข้างนี้สูงกว่าคิ้วอีกข้างหนึ่งนะครับซึ่งอีกข้างหนึ่งจะเห็นว่าคิ้วต่ำกว่าแล้วก็ตาหรี่กว่านะฮะลองดูนะฮะเราจะต้องใช้ Botox ในการปรับตรงนั้นด้วยนะครับดังนั้นข้างนี้เราต้องปรับให้ยกขึ้นหน่อยหนึ่งฉีด Botox ไม่ใช่แค่เรื่องริ้วรอยต้องปรับสมดุล
rassapoom นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่แก้วอภิรดีนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่แก้วก็มาปรึกษาปัญหาเรื่องริ้วรอยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างเช่นอย่างพี่แก้วแนวยิ้ม
นี่ยิ้ม
อันนี้คือเกิดจากกล้ามเนื้อบีบตัวพี่แก้วยิ้มอีกทียิ้มเยอะๆกล้ามเนื้อมันบีบตัวนะฮะทำให้ผิวเราเกิดการ ยับยู่นะครับ เปรียบเปรียบเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกระดาษที่เราขย้ำกระดาษ
ค่ะ
ลักษณะอย่างนั้นก็คือเราใช้ Botox คลายก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับ
อืมแล้วไปยักเยอะ
เรื่องหน้าผาก ขมวดคิ้วอันนี้รอยย่น
อืม
ส่วนใหญ่มันมาด้วยกันนะครับ ก็คือริ้วรอยรอบตาหัวคิ้วแล้วก็หน้าผากครับ อี
อี
อันนี้มันจะเป็นกล้ามเนื้อมัดที่ดึงให้หน้าเราหย่อนลงนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ถ้าเกิดดึงลงมานอกจากทำให้เกิดเหนียงแล้ว แก้มก็จะตกหย่อนลงมาเรื่อยๆ อันนี้สามารถใช้โบท็อกคลายเพื่อพยุงให้หน้าขึ้นด้วย
อ๋อ
แล้วทำให้เหนียงเส้นพวกนี้ดีขึ้นด้วยครับ
นิกกี้ณฉัตรนะครับมาฉีด Botox ฟิลเลอร์ที่คลินิกทุกครั้งก่อนคนไข้จะทำการฉีดเราจะถ่ายรูปเอาไว้นะครับเพื่อจะเป็นการให้คนไข้ได้ดูเองนะครับว่าก่อนฉีดหลังฉีดเป็นอย่างไรอันนี้กำลังเตรียม Botox อยู่นะครับ ซึ่งการฉีด Botox เนี่ย ก่อนจะฉีดเราต้องทำการประเมินให้เหมาะกับหน้าของแต่ละคนแล้วก็เหมาะกับกล้ามเนื้อแต่ละคนอย่างของกรณีของนิกกี้จะเห็นว่าหัวคิ้วเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยหัวคิ้วตกกว่าหัวคิ้วข้างขวามีผลทำให้หางคิ้วกระดกขึ้นอันนี้เป็นของเดิมที่เขาเป็นอยู่ลักษณะของกล้ามเนื้อเฉพาะบุคคลเราต้องทำการฉีด Botox ให้เหมาะกับกล้ามเนื้อของคนนั้นๆนะฮะอันนี้เราดูได้ละเอียดแล้วก็วิเคราะห์ได้ละเอียดมากใครที่เคยฉีดมากับที่เราจะรู้เลยว่าเราฉีด Botox ได้อย่างละเอียดมากแล้วก็ระหว่างฉีดไปนิกกี้ก็เมาส์ถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะว่าอยากจะหล่อเหมือนพี่หนุ่มกรรชัยเพราะพี่หนุ่มมาที่ rassapoomclinic เช่นเดียวกันนะครับแล้วพี่หนุ่มก็หล่อขึ้นเด็กขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ฉีดเป็น Botox ลดกรามด้วยนอกจากริ้วรอยแล้วก็ต่อไปก็อาจจะนัดมาฉีดฟิลเลอร์ต่อนะครับนิกกี้เคยฉีดกับเรามาแล้วนะครับเรื่องของฟิลเลอร์แล้วก็
เดี๋ยวจะทำการฉีด Botox ลดกรามของโหนนะครับ เพื่อปรับให้รูปหน้าดูเรียวขึ้น ทีนี้เวลาเราทดสอบเนี่ยให้จับอย่างนี้นะกัดฟัน โอเคฮะที่เราดันมือเราปอกออกมาเนี่ยคือกล้ามเนื้อกรามที่ทำให้หน้าเราดูเป็นเหลี่ยมหรือดูใหญ่ เดี๋ยวใช้ Botox เนี่ยลดกล้ามเนื้อมัดเนี้ยพอมันออกฤทธิ์หน้าก็จะดูเรียวเล็กลงครับ โบท็อกกันนะครับ ก็คือจะช่วยเรื่องลดเรื่องของปัญหาริ้วรอยที่เกิดจากกล้ามเนื้อบีบตัวแต่ไม่แค่นั้น
อืม
เราจะดูด้วยว่าอย่างเช่นเปลือกตามันตกลงมาหน่อยนึง
อืม
เราก็จะใช้ Botox เนี่ยไม่ได้แค่ลดริ้วรอย
อืม
จะปรับให้เปลือกตาดูเปิดขึ้น
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ Botox ลองอีนะครับคุณลุงลองลองอีอีอันนี้
อ
อันนี้เป็นกล้ามเนื้อมัดที่ดึงให้หน้าตก
ี อืม
เดี๋ยวเราจะคลายกล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะพยุงให้หน้าเราขึ้นด้วย
ชิวเลยนะคะเมื่อวานตักตักร้อง นวดกันขวา
มีพระเอกไหมอ่ะ
หมอจะจะจะมาผ่าตัดขมวดคิ้ว
ใช่ใช่ครับ
ขมวดคิ้ว
วันนี้จัดเต็มเลยค่ะเหลือเงินทองให้เรา
ร้านนะไม่บอก
ไม่บอก
ห้าแปด
วันนี้นะคะ
อ๋อคือเลขเลย
สุดยอดมากครับเหนียวมาก
เวลาเราฉีดเราต้องออกแบบที่ของ
ตามดูไม่มากนะคะ
อันนี้เราทำการลดกล้ามเนื้อที่ดึงให้หน้าเราตกลงนะฮะนั้นผลก็คือทำให้หน้าเรายกขึ้น
ห้าสิบแปดหน้าเด็กใช่ค่ะหน้าเด็กมากต้องเลือก
คำว่าเข็มอะคำว่าเข็มเนี่ยทุกคนก็แต่อันเนี้ยมือคุณหมอเนี่ยเขามือเบาแล้วเราไอ้นี่ไงยาชาไงด้วยมันก็เลยแทบจะแทบจะนะมีนิดๆเนี่ย แทบจะไม่รู้สึกเลยมีรู้สึกอยู่นิด
ก็คือเป็นกล้ามเนื้อที่ลดการดึงลงของใบหน้าเนี่ยกล้ามเนื้อตรงส่วนนี้ จะคลายตัวลงทำให้ออกแรงน้อยลงผลก็คือทำให้หน้าเราพยุงยกขึ้นครับ
ต้องไปทำหล่อตามลุงแล้วคะที่ไหนคะ rassapoomclinic นะคะมีสามสาขาค่ะพระรามสองรัตนาธิเบศร์และเลียบด่วนรามอินทราค่ะ
search เข้าไปได้เลย
เลยครับ ทั้งสองทั้งสองเขา
หลังฉีดกี่ชั่วโมงจะเห็นผลคะ
เริ่มเห็นผลที่สองสามวันนะครับเห็นผลเต็มที่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
เริ่มทำประมาณสี่ถึงหกเดือนนะคะ ที่เดียวกับพี่บอลเชิญยิ้มค่ะใช่ค่ะ
ก็ลงดูอยู่ดูดูดู TikTok ของของ
เฮ้ยเราไม่เคย
มาเจอมาเจอที่ร้านเลยมาเจอที่ร้านเลยครั้งครั้งครั้งนู้นที่สาขาพระรามสอง
อ๋อ
ส่วนดาราหลายคนเนี่ยเห็นอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook อ่า วันนี้ก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็หน้าก็โอเค
คุณลุงลงอยากจะหน้าหน้าเรียวไหมตรงนี้มันป่องนิดนึงนะ กัดฟันนะ
ให้บอกว่าไม่ใช่หรอ
ไม่ก็ถ่ายไง
วันนี้นะครับก็คือฉีดลดริ้วรอยรอบดวงตาหัวคิ้วหน้าผากรวมทั้งปรับให้ตายกขึ้นฉีด คลายกล้ามเนื้อที่ดึงหน้าตกเพื่อให้หน้าพยุงขึ้นแล้วก็ฉีดปรับลดกรามนิดนึงนะครับเพื่อให้รูปหน้าเข้ารูปครับ
คุณสาวๆมาฉีด Botox เพื่อลดริ้วรอย แต่ว่าเรื่องของการฉีด Botox เราไม่ได้ดูแค่เรื่องริ้วรอย เห็นว่าคิ้วสองข้างไม่เท่ากันคิ้วคิ้วฝั่งขวาตกต่ำกว่านะครับ เราต้องปรับให้ balance กันยกตรงนี้ขึ้นนะครับทั้งหัวคิ้วที่ต่ำกว่านอกจากนี้เปลือกตาก็ตกกว่านะครับ เราต้องทำการพยุงเปลือกตาให้ยกขึ้นด้วยนะครับ ทั้งเรื่องคิ้วทั้งเรื่องตานะครับ โดยของเราต้องทำการออกแบบใบหน้าให้เหมาะกับกล้ามเนื้อของหน้าแต่ละคน การฉีดของเราในแต่ละคนนั้นจะมีความแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องดูให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน เพื่อทำให้เกิดริ้วรอยน้อยลงและหน้าดูเด็กกว่าวัยโดยที่ธรรมชาติที่สุด วันนี้พี่พศมาลดขนาดหัวที่โตให้เล็กลงนะครับ โดยการใช้ Botox โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยนะครับ เดี๋ยวทำการฉีด Botox ใครไม่ทราบว่าสามารถฉีด Botox ลดหัวที่โตให้เล็กลงได้ ลองคอมเมนต์กันมานะครับ